อาหารตื่นเช้ามาสาวใส่บักกะโดแล้วครับ กินต้องกินแบบนี้ กินแล้วทิ้งเสียเนาะ ไม่ต้องเสียดายนะมันหลาย เต็มป่า กระโด รักษาโควิด บ่ได้ดอก
ออกหัก
ฮะ ออกหัก อลดิตมันสุดยอดนะ ไข่อยู่บ่กล้ากินอยากซิมน้ำอยู่
ข่อยกำลังสิไข่ข่อยกินแก้ไขอยู่
แก้ได้แต่ก่อนเคยไข่น้อยๆกินเข้าไปในไข่แตก วิตามินมันหลายหดอลดิตครับ รสชาติเป็นไง
นี่ยังมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม สวัสดีครับผม วันนี้พามาเบิ่งแปลงบัก ลิดนะครับลิดปลูกผสมกับ บักกัน หกชิมครับผม ที่ถามเข้ามาว่าต้นน้อยต้นนี้เขาหั่นคอว่าต้นแปลงนี้มันบ่ทันได้หั่นครับ เป็นแปลง600ครับผม หน่วยกี่บ่ทันหลายครับขันบ่ทันหั่น ขันหั่นก็ขึ้นหน่วยหลายครับแปลง400เริ่มหั่นตั้งแต่3 ปีครับ แปลงนี้4 ปีกว่าเราบ่ทันได้หั่นจากแพรครับ ต้นนี้เป็นต้นบักหกชิมครับ ครับหั่นครับ เดี๋ยวบ่ค่อยมีหน่วยครับ ติดอยู่ลูกหนึ่งครับ เริ่มหั่นก็ สิมีหน่วยครับ แปลง600บ่ทันได้หั่นนะครับ ส่วนความสูงของระดับน้ำทะเลนี่เช็คเบิ่ง ก็48 เมตรจุด8ครับ สูงบ่หลายปานใด ความห่างของระยะแถวก็ ประมาณ5 คูณ 7ครับ5 เมตรคูณ 7 เมตรครับ การให้น้ำให้ปุ๋ยก็ ให้มือละรอบครับผม ช่วงนี้เราต้องเปิดครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ปิดครับเนี่ย น้ำปุ๋ย แต่ปุ๋ยนี่จะ แล้วแต่ครับต้องเบิ่งลักษณะต้นครับให้บ่ได้ให้ทุกมือครับการปล่อยปุ๋ย ต้องเช็คต้นเบิ่งต้นส้มต้นหยังบ่ต้องการปุ๋ยตัวใด เขาจังคอยให้ครับ อาจจะอาทิตย์ละเที่ยจังซี่นะครับนี่ครับระบบน้ำหยด ครับตอบคอมเมนต์ของคุณออปโปสยามครับ ที่ถามเข้ามา ครับ รีดปลูกผสมกับ6ชิ้นครับ เบิ่งไปรอบๆไปเป็นรูปแบบแปลงครับผม นะครับยาวลงไปหอดปุ่นแล้วครับ แปลง600ครับผม ครับเบื้องต้นนี้6ชิ้นครับ มีหน่วยบ่ มาทันได้หั่นคอกันครับต้นนี้ คือว่าเพิ่นบ่ทันได้สิเร่งเอาหน่วยปานใดนะครับ ก็คือแปลง400 400นี่3 ปีนี่เริ่มหั่นแล้วครับ ว่ามีหน่วยแล้วครับ เสียงเครื่องบินก็ดังจักหน่อยครับ บินเบิดมือครับเครื่องบินก็ได้ ครับ รูปแบบลักษณะแปลง แถวยาวเลยครับ วันนี้มาแต่งกิ่งครับบ่ได้เก็บ อะโวคาโดครับ พากันเป็นหวัดเป็นไอกัน แต่ละคนก็ได้ถึกหมอกมั่ง2-3 มือมั้งครับ4 มือเลี้ยงกันครับหมอก ครับขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ หมักสปาตาครับผม ปลูกปนบักอะโวคาโดอยู่3 แถว ทดลองปลูกครับ แต่งกิ่งออกนิดหน่อยครับผม รูปทรงต้น มันสุกที่ท้ายลงให้อีกเทียหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็เป็นบักลิดครับ ปลูกแซมอยู่3 แถว ฝั่งถัดไปก็เป็นบักลิดครับ แต่งกิ่งออกครับ กรรไกรตัดออก ชื่อมันหมักสปาตาครับผมรสชาติคล้ายบักซีดานะครับซีดาสุกครับคล้ายกัน นี่ละสุก ครับการจับมือ ช่อดอกช่อนี้ ครับใบ คล้ายกับใบบักกอกแหละครับ ฟังผลก็เป็นอะโวคาโดครับ